ครับผมจะต่อตรงแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย มันจะแข็งๆกว่าหมูเขานะครับตัดแบบนี้นะครับนะอันนี้เป็นเนื้อไก่นะครับเขาก็ตัดไปเลย ตัดเป็นยาวๆแบบนี้นะ ต้องรีบกินครับเพราะว่า ยุ่งหลายครับเมืองส่งเหรอ ของไงหนาวผมยังเกิดขึ้นได้ครับผมนะ สวัสดีครับพี่น้องครับพบพอกับผมเบาโทนพาหวดอีกคือเก่าครับคลิปนี้นะพี่น้องผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่งนะที่อยู่ในเขตพื้นที่ อำเภอประจันตคามนะจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมนะอ่างนี้เนี่ยเป็นอ่างที่ผมเคยมาเห็นคลิปไปหลายคลิปมากนะย้อนกลับไปปีที่แล้วนะครับผมแต่ว่าปีนี้ผมเพิ่งกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับย้อนว่าคิดถึงไม้บรรยากาศเก่าๆนะพี่น้องก็เลยมาตกอ่างนี้นะครับผมโอเคนะครับ ผมก็เพิ่งมาถึงนะพี่น้องนะตอนนี้ก็เวลาก็เกือบสิบเอ็ดโมงแล้วนะพี่น้องนะครับก็ เนี่ยครับเร่งเตรียมของกันนะผมนะ คลิปนี้จะมีคลิปค้างคืนนะครับกะว่าจะมา ตกค้างคืนนะครับนะมันนึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะพี่น้องนะจะเป็นคลิปตกปลาชะโดค้างคืนนะครับจะตกด้วยเนื้อใส่ปลาทูแล้วก็อกไก่นะครับที่เตรียมมาในคลิปนี้นะครับพี่น้องนะโอเคแต่ก็มีร่องรอยนานาเข้ามาตกกันครับดีบัง เนี่ยรอยน่าจะมีนานาเข้ามาตกนะครับผมโอเค เดี๋ยวมาตามลุ้นกันนะพี่น้องว่าจะหมานหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขออยากเตรียมอุปกรณ์ครับผมตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เลยนะครับเดี๋ยวลุ้นกันครับพี่น้อง ว่าจะหวดหรือเปล่านะครับคลิปนี้จัดไปครับผม
มาอีนี่ ทำงานสิบสอง ไม่รู้ที่เด็ด ทำไมล่ะ เอาที่สิบสองมาใคร
เดี๋ยว จะมาผูกตะขอเบ็ดนะครับนี่ครับ เป็นตะขอเบ็ดนะอันนี้ตะขอเบ็ดอยู่ที่มันเบอร์สิบแปดนะครับ สลิงอยู่ที่สี่สิบปอนด์นะครับสายหนาเอ้ยสายลักนี่สายเอ็นนะครับอยู่ที่สี่สิบปอนด์เหมือนกันนะครับพี่น้องครับผมจะต่อตรงแบบนี้เลยนะครับนี่ ห้อยใส่ห่วงแบบนี้เลย ต่อตรงเลยนะครับบ่ได้มีลูกหมุนนะครับพี่น้อง ขั้นใดปลาก็ กัดขาดไปเลยนะครับ เอ็นนะครับ นี่ครับ นี่นะครับนี่ต่อตรงไปเลยนะครับแบบนี้ โอเค มานี่เดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อตกกันครับผม อ่ะพี่น้องครับนี่สำหรับมือใหม่นะครับพี่น้องนะมือใหม่นะครับนะสำหรับมือใหม่ที่ เพิ่งจะหัดเพิ่งจะเข้ามาในวงการตกปลาชะโด อ่าตกด้วยไส้ปลาทูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับนี่นะ นี่ก็จะเป็นชุดสายหนาแล้วก็สลิงนะครับพี่น้องต่อตรงแบบนี้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเหยื่อนะเป็นเหยื่อนะครับเป็นเหยื่อไส้ปลาทูนะครับอันนี้นะครับอันนี้นี่นะอันนี้เป็นใส่ปลาทูนะพี่น้องนะนี่อันนี้คือไตมันนะครับนะ เขาเกี่ยวมองนี่นะนี่ตรงนี้มันนะครับนี่เห็นป่ะ ตรงนี้นะครับนี่พี่น้อง นี่ มันจะแข็งแข็งกว่ามูเขานะครับนี่เนี่ยตรงเนี้ยเอามาเกี่ยวนะครับเกี่ยวตะขอเบ็ดนะครับพี่น้อง เกี่ยวไปเลย เกี่ยวใส่ตะขอเบ็ดปุ๊บแล้ว ปุ๊บนี่ประมาณนี้นะพี่น้องนะประมาณนี้ แล้วกะนะครับพี่น้องนะแล้วก็นะครับ กรรไกรนะครับกรรไกรนะครับ หรือใครจะมีมีดมีอย่างก็แล้วแต่นะกรรไกรจะดีที่สุดนะครับสำหรับผมนะกรรไกรเขาก็ตัด เอาเหงือกออกนะครับนี่คือเหงือกมันนะนี่ที่เขาตัดออกนี่ เหงือกนะครับตัดออก อ่าตัดออกไปเลยนะครับตัดออกไปเลยนี่ ก็จะเหลือแต่ใส่แบบนี้นะครับเนี่ยเขาจะใส่ตกนะครับใส่ตกปลาชะโดใส่ตกปลาข้าวก็ได้นะครับพี่น้อง นะครับประมาณนี้นะครับ จังสีนะครับผมที่ผมใส่นะครับนะสำหรับมือใหม่นะครับมือเก่าแล้วก็รับชมเป็นวิทยาทานนะครับรับชมเพื่อสนุกสนานแล้วกันนะครับผม พี่น้องครับสำหรับนี่จะเป็นเนื้อไก่นะครับนะเป็นอกไก่นะครับผม คลิปนี้ผมจะตกใส่สองตกอกไก่สองนะครับนะสองคันนะครับ โอเคนี่เป็นเนื้อนะประมาณนี้นะครับเขาตัดเลยนะครับ ตัดขากรรไกรมันจะง่ายนะเฮ็ดมันจะใส่แบบเฮ็ดหยังก็ง่ายนะสำหรับกรรไกรเขาได้อยู่ได้ เอ่อหน้างานเขานี่ก็คือหน้าไม้เขานี่เขาได้ทุกสถานการณ์นะว่าจะยืนตัดนั่งตัดก็ได้นะครับบางไม้เขาไปมันชั่นเกินเขามั่วจะไปหั่นมันก็ยากนะครับแต่กรรไกรจะดีมากผมบอกเลย ครับตัดแบบนี้นะครับนะอันนี้เป็นเนื้อไก่นะครับเขาก็ตัดไปเลยนี่แบบนี้ตัดชิ้นยาวๆแบบนี้นะ ชิ้นยาวๆนะครับพี่น้องครับชิ้นยาวๆนะครับนี่นะครับ นี่ เดี๋ยวประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเบาโทษนะใครจะเฮ็ดแบบใดก็แล้วแต่นะครับผมจะบอกว่า ตกด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับบ่ว่าจะเหยื่อเทพเหยื่อเทวดาขนาดไหนนะครับถ้ามันบ่กินก็คือบ่กินนะครับพี่น้องนะครับแต่เบาโทนจะเฮ็ดแบบนี้สไตล์เบาโทนนะครับนะเกี่ยวเลยนะครับเกี่ยวกับเกี่ยวไปเลยครับ แบบเกี่ยวก็จังเกี่ยวใส่เดือนนะครับพี่น้องสับไปสับมาครับนะ สับไปสับมาประมาณนี้เขาทั้งนี้แล้วเขาออกนี่ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ปั๊บ นี่ ปั๊บ อืมนี่ ลงเพชรว่าต้องให้โพนะครับบางคนก็อยากให้โพบางคนก็บ่ให้โพนะครับถ้าโพแล้วบางที่ปลาชะโดนี่สำหรับบางคนที่บอกว่าตกง่ายๆนะบางคนผมไปเจอไหมที่นาๆเขาตกกันนะเขาบอกว่าปลาชะโดตกง่ายนะครับตกง่าย <laughs> ถ้าลองมาตกไหมที่เขียวๆเบิ่งจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับบางที่ไปตกแบบไหมที่เขาบ่ได้ตกเลยบ่มีคนเคยตกเข้าไปครั้งแรกปลามันขึ้นบึ้มบั่มอันนั้นจังได๋ก็กินครับถ้าได้กินแล้วเนี่ยก็ได้แต่ไปไหมที่ว่ามันเคยขาดเคยหลุดนะครับอันนี้รู้เรื่องครับพี่น้องครับนะ สำหรับตกปลาชะโดนะบ่ได้ง่ายนะครับแล้วก็บ่ได้ยากนะครับสำหรับบอโทนคิดว่า มัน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 ก็พอสมควรหนึ่งนะสำหรับตกปลานะครับอยู่ที่จังหวะและโอกาสจะบอกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอายี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ วิธีการตกวิธีการเกี่ยวคือกันเบิดใช้สายสลิงใช้สายหน้าเป็นสายสลิงตะขอเบ็ดเบอร์นั้นเบอร์นี้เกี่ยวแบบนั้นแบบนี้อันนี้คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคืออยู่กับปลาเบิดมันก็คืออีนี่นะสำหรับคนตกปลาก็น่าจะรู้อ่ะมันคล้ายๆกันเบิดนะตกอ่ะเกี่ยวตะขอเบ็ดจังสันจังซี่สายหน้าต้องเป็นสลิง แม่นบ่ล่ะ อ่าแต่อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมัน อยู่ที่ปลาเลยนะครับว่ามันจะกินบ่ถ้าเหยื่อเทียบเทวดาขนาดไหนถ้ามันบ่กินมื้อนั้นก็จบข่าวนะครับพี่น้องนะ นั่งเหงาไป ปั๊มพัมพาม ปั๊มพัมพาม พาม หุ้ย สุกปะวะ บ่สุกแล้วพี่น้องนะข้างในบ่สุกครับพี่ เนี่ยข้างในยังแดงอยู่เลยโอเคเดี๋ยวลองเปลี่ยนวิธีใหม่นะครับวิธีที่บ่ work นะครับมันอาจจะสุกบ่เสมอกันเดี๋ยวลองใส่เป็นขวดนะครับไปหาขวดก่อนนะครับผม นี่ครับ เอาไหมเอาไหม ไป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  นี่
อืม
ยัง
อืม
ช่อนหรือเปล่าวะ ช่อนแน่เลย ไม่ดู ไม่ดู
ไม่ใช่หรอ
ดูเล็ก ยกเลย
บ่เล็กบ่เล็กโทนก็ได้อยู่
ใช้ประมาณ น่าจะกิโลได้ไหม
ลาโลนึง
นี่ครับพี่น้อง ไปสวยๆครับ กำลังกินครับนี่ครับ ไปครับผมตัวแรกครับผม พี่น้องมาลุ้นกันครับผม ทั้งหมด เจ็ดเฟืองนะครับ เจ็ดรอบครับ แถมแถมแถม ปั๊บ อือหือ อึ๊บ ไปสุกว่ะ สุกนะพี่น้องนี่ นะครับพี่น้องครับนี่สภาพบรรยากาศนะครับผม ตอนห้าโมงนะครับ เงียบอยู่นะครับผม เงียบครับกำลังเฮ็ดกับเขาวนะครับพี่น้อง ที่เนี่ยมีตำส้มแล้วได้กินกินตำส้มมาแล้ว กำลังตำส้มนะครับตำส้มนะครับ ไปเบิ่งปลาด้วยได้ตัวเดียวโอ้ ได้วะ นี่นะครับพี่น้อง ยังอยู่อยู่นะยังไม่ตายนะครับโอเค ปิดไว้แบบนี้นะครับ โอเค ก็มารอลุ้นกลางคืนเบิ้งนะครับพี่น้องครับนี่ครับ รอลุ้นกลางคืนนะครับว่าจะมีตัวเข้ามากินหรือเปล่านะครับ ลุ้นกันครับผม ไปเบิ้งเอ๊ะทำอะไรวะ เฮ้พี่น้อง ส้วมตำครับส้วมตำส้มตำใส่ปูดองครับ นี่ครับผม นี่อันนี้เป็น ไก่อบปี๊บเรานะครับผม สุกนะพี่น้องนะข้างในนี่สุกนะครับนี่ สุกนะครับนี่นะครับเรื่องกินเขากินอย่างนะครับพี่น้องนะคือว่ามือผมไปจับใส่ปลาทูนะครับแต่ผมก็ล้างสไลด์นะครับ ล้างสไลด์ให้สะอาดแล้วนะครับก่อนที่จะมาทำกับข้าวกินหรือว่าก่อนที่จะมากินอะไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาหั่นไก่นะ นี่เป็นไก่ ไก่นะครับที่ผม ทำการ เป็นไก่ที่ว่าเราได้ทำการอบนะครับผมทั้งหมดแปดฟางนะครับ ทำกินง่ายๆ อือหือ อือ อือหือ อือหือ พี่น้องครับนี่ครับอือหือผมตำนะแล้วก็ ไก่นะครับพี่น้องไก่อบปิ๊บนะครับแล้วก็มีแคบหมูมี ไก่ทอดนะครับอือหือมาลุยกันครับพี่น้องครับกินเขาครับผมต้องรีบกินครับเพราะว่า ยุ่งหลายครับเมืองส่งเหรอพี่น้องครับกินเขาครับผม เฮ้ย ให้เจ้าที่เจ้าทางนะเอาฝามาดิมีฝาไหม บรรยากาศกินไปแล้วโอ้โห
กูยังไม่ได้กินไก่เลย กินแต่ส้มตำไป ให้แต่ไก่ก็พอแล้ว
บ้า เอาด้วยส้มตำ เอาไว้ได้เนาะ
แค่พูดได้ก็ได้
ให้ทุกอย่างนะเอา
ทุกอย่างเลย บ่รู้ไง
ก็ อืม
ตักเขาเออ
ใส่ ก็ มีให้ไหม
ไม่ต้องอันนี้กินแล้วตอนเช้าไม่ต้องไม่ต้อง พอ
เดี๋ยวให้เจ้าที่เจ้าทางครับพี่น้องครับนี่ครับขอเพื่อนนี่มันหมานนะครับผม เออทางบ้านเขาบ้านเขาปล่อยมันหมานเด้อครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับผมเวลาประมาณเกือบหาทุ่มแล้วนะพี่น้องนะก็ อากาศมื้อนี้นะอากาศมื้อนี้ ค่อนข้างเอานะครับพี่น้องนะค่อนข้างเอาบ่มีลมเลยนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ยัง อ่า เหมือนเดิมนะครับพี่น้อง <laughs> เงียบนะครับผม บ่มีโตเขามาสะกิดอีหยังให้ตื่นเต้นจักหน่อยเลยนะครับนะก็คือหนีเงียบอีบ่มีโตขึ้นเลย นะครับ แต่มันก็ จังหวะนะพี่น้องของไอ้น้ำของผมเนาะถ้ามันกินก็คือกินถ้ามันบ่กินก็คือบ่กินแหละครับผม เอาละครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงกว่าเลยครับผมพี่น้อง ก็ยังคงรักษามาตรฐานเดิมนะครับพี่น้องครับ ก็คือเงียบนะครับผม ผมตีทุนนะครับผม เห็นบ่ทุนผมอ่ะ เดี๋ยววะ นี่นี่เห็นบ่ทุน เนี่ย ตีเด็บปะบูนะครับเด็บปะบู ผมก็เลยลองตีทุนเบิ่งเฮ็ดสารพัดแล้วพี่น้องอันนี้มันบ่กินน้องก็จะคิดจังไดเนาะ เหยื่อเทวดาเนี่ยบ่กินดอกน้ำบ่กินนะพี่น้องนะผมก็เริ่มทยอยเก็บของนะเก็บเต็นท์เก็บหยังแล้วครับผมอืม เก็บเต็นท์เก็บอะไรแล้วนะครับ นี่เมื่อคืนผมดักกุ้งน้ำนะพี่น้องดักกุ้ง นี่ผมเอาปลาบูนะครับเกี่ยวตกนะครับพี่น้องวันนี้ ครับ นี่ เปียบห่อนะที่ว่าอบไก่ นะครับ นี่เดี๋ยวเบิ่ง กุ้งครับนี่นะครับแต่พอได้อยู่พี่น้องนี่ นี่ครับ กุ้งกับปลาซิวพี่น้องเด้อนี่พอได้อยู่ครับพอได้กินอยู่ เอาแช่น้ำแข็งไว้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ว่าจะกลับแล้วครับพี่น้องครับเงียบเหงาครับก็เลยหายัง ตักหอยพี่น้องเบิ่งโอ้ ได้อยู่เดี๋ยวนี้เบิ่งพี่น้องหอยเพีย พี่ ได้อยู่ครับผมหอย อ่ะพี่น้องครับตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วครับผมนะ เงียบสภาพนะครับผมบรรยากาศ เก็บของเรียบร้อยนะครับพี่น้องนะครับก็ เงียบ สะอาดคือเก่านะเงียบเก็บเรียบร้อยแล้วขยะผมเก็บกลับเบิดนะครับ ใส่บะทงบะทูผมก็เก็บกลับเบิดนะครับอันไหนที่มัน ทุงถึงนี่ครับ ก็ยังคงความธรรมชาติคือเก่านะครับพี่น้องแต่ก็จะมีแค่ขวดยากันยุงอะ ตั้งอยู่นะนะครับเทื่อมือหนามานะครับ นี่ครับ โอเคนะครับสภาพบรรยากาศครับพี่น้องครับ หมายเป็นหมายไม่เจ้าของนะครับอยู่นี่พี่น้องแต่ว่าก็สามารถเข้ามาตกได้นะครับเขา ไฟตกได้อยู่นะครับผมถามคนที่เขาเฝ้าอยู่นี่แล้วนะเขาจะเฝ้าอยู่นี่นะครับ ปลากะไผมาถึงจังหวะกินก็กินนะครับพี่น้องบ่ถึงจังหวะกินก็ตามนั้นครับ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ ถึงจุดสิ้นสุดของมือนะครับผมกับการมาตกปลาทริปตกปลา on tour นะครับผมก็คือมาหาตกปลาชะโด อยู่แถวมาแถวประจันตคามนะครับไม้นี่ผมเคยมาตกบ่อยนะครับนะแต่ว่าปีนี้หัวได้มาเป็นครั้งแรกนะครับพี่น้องนะแต่กะ ผลประกอบการไม่ค่อยประทับใจทำใดนะครับก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศแล้วกันนะครับมาสนุกสนาน อ่านะครับผม สำหรับปลาอยู่นี่นะผมมองว่ามีคนมาตกก่อนผมแน่นอนนะครับแล้วปลามันอาจจะหลุดเบ็ดก็เลยเกิดการมีเขียวนะถามว่ามีบ่ก็มีอยู่นะครับชะโดนะครับพี่น้องนะแต่ว่าปลามันค่อนข้างเขียวเหมือนมันเคยโดนตะขอเบ็ดแล้วมันหลุดไปประมาณนี้นะครับมันบ่เข้าเหยื่อเลยนะครับพี่น้องแต่ก็ยังดียังได้รางวัลปลอบใจมาตัวหนึ่งครับบ่ถึงกับแพ้ว ก็จังว่าแล้วครับ ของในน้ำยังเกิดขึ้นได้ครับผมถ้ามันกินก็คือกินถ้าบ่กินก็คือบ่กินครับพี่น้องตามนั้นครับผมคลิปนี้ก็ต้องจากลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ